เริ่ม
เป็นพิธีกร เราไปดูภาพกันเลย ที่แห่งนี้คือสวนของเรานะคะ เราไปดูต้นไม้ฝั่งนี้กันเถอะค่ะ ดอกสวยไหมล่ะคะดอกสีม่วงสวยนะคะ ต้นนี้ก็มี เรื่องไม้ถูกจับเป็นรูปช้างค่ะ สีแดง
เดี๋ยว
ต้นไม้มีสีแดงดูนี่สิคะต้นไม้มีสีแดงด้วยซูมเข้ามาเลย
ฮะ
ซูมเข้ามาเลย ต้นไม้มีสีแดงด้วย เดี๋ยวนะ สวยไหมต้นชบาสีแดง ฟาร์มไก่กัน
เริ่ม
ดูสิคะนี่คือฟาร์มไก่ฟาร์มมีฟาร์มไก่ตัวผู้
ตรงนี้เป็นไก่เพศผู้หรือพี่
ตรงนี้คือไก่เพศผู้ค่ะตรงนี้ค่ะพี่ไก่ตัวอยู่ในนั้นเลย ไก่ฟาร์มอื่นเลย ในนี้คือมีฟาร์มไก่แม่ทั้งตัวผู้เลยนะคะ ขอบอกไว้เลยนะคะ มีทั้งฟาร์มไก่ตัวผู้และฟาร์มไก่ตัวเมียค่ะ ว้ายไก่กระโดดใหญ่
เริ่ม
ได้แล้วเราก็กลับมาที่สวนของเราเช่นเดิมนะคะ โอ้ในนู้นก็มีสวนด้วยเราไปดูกันเถอะค่ะ นี่นะคะตรงนี้มีต้นบัวด้วย สีเฉิดฉายมากเลยนะคะนี่ มาดูอีกต้นหนึ่งดีกว่าค่ะ นี่สิคะใบสวยสวย ต้นไม้เหมือนต้นอะไรเอ่ยนี่ ใครตอบได้โทรมาหาศูนย์แปด หนึ่งศูนย์สามสามสองแปดเจ็ดเก้าค่ะ